สวีดัสสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ จะชื่ออะไรดี อ่ะ ก็มีแนวกินหิวข้าวแล้วพี่น้อง เมนูนี้นี่สิตั้งชื่อว่า อิหยังเกาะพร้อมเป็นคนใหม่ของอ้ายอะไรเงี้ย เออ เห็นบ่ไข่นี่ก็พร้อมเจียวเด้อจ้า พร้อมเจียวเลย ยื่นเฝ้าชั่วโมงนึง <laughs> อืม นะคะ นี่ ให้เบิ่งโอ้ยหนักแท้ เนาะค่ะ ที่ถามว่า มันคือหยังแม่นบ่ มันก็ยำ เป็นยำบ้าบอของหนู แต่ว่า หนูเอาไข่อะมาไว้ข่อยย้านมันเผ็ด พี่น้อง อ้าว ยำตะมุตะมิ ยำอะไรก็ไม่รู้ พี่บ้าพี่บ้อมีวุ้นเส้นนำเด้อจ้า ใส่วุ้นเส้นนำหนูเป็นคนมักกินเส้นเนาะ เนี่ย เอาไข่มาไว้ย้านมันเผ็ด ส่ำนี้แหละ กินนำกัน